ขณะนี้เราเริ่มจัดพิธีการตั้ง เมสนะครับ วันนี้ เราจะเผาเมสกัน นี่นะครับเป็นเมนของผมนะครับ นะมดแดงอยู่ด้วย วันนี้เราจะมาเผาเมสกันนะครับ ก็ เราจะเผาป้าย กับไฟแล้วก็ เมสอ่ะป้ายอะไรโล่งอ่ะเราไม่เผานะครับ นี่คือเชื้อเพลิงนะครับเราจะเผาไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องขอหาที่ตั้งกล้องกันก่อนนะครับ ไม่มีไม่มีตรงไหนตั้งกล้องเลย เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตกันก่อนนะครับนะอ่ะ ดูวิธีกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นี่คือเราเราตั้งตรงนี้ไว้ก่อนอ่ะ จากนั้นเราก็แกะ แกะลง แกะออกมา ยางก็แกะเหมือนกัน แกะให้หมดออกมา จากนั้นก็เอาเม็ดอ่า ดูไว้ก่อนนะครับผมเผาแบบว่านี้นะครับ เทียนก็ใส่ไปเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่นี้นะครับอ่ะ แล้วก็เราก็ เอากระดาษมาของเราเอาปิดลงก่อนนะครับลงก็ไว้ตรงข้างๆจากนี้นะครับนี่นะครับมีกระดาษแล้วก็แมสใส่กลบกลับลงไปในกระดาษนะครับแล้วก็จากนั้นใส่ไปข้างในเลยนะครับแล้วก็กระดาษอื่นๆจากนั้นเดี๋ยวเราไปเอาไม้ขีดกันก่อนนะครับผู้ชม มา ฝนก็จะตกแล้วต้องรีบเผาโอเคนะครับผู้ชม ก็ ก่อนที่ผมเผานะครับผมก็ไม่ขออนุญาตจะไม่ใช้ลูกประทัดอะไรนะครับไม่ใช้ของแรงนะครับนะถ้าเราใช้ของโอ้ยมันจะหล่นไปไหนตรงนั้น โอเคนะครับผมเผาเลยนะครับนะโมตาสาปะกะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตาสาปะกะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะนะโมตาสาปะกะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เผาแล้วนะครับตอนนี้ ผ่านจากความโศกเศร้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอให้เมสได้ไปอยู่ในสวรรค์ ที่มีชั้นหอมๆนะครับ ตอนนี้แมสได้ถูกเผาไปแล้วนะครับ เผาแล้วนะครับ พรุ่งนี้จริงๆเลยนะครับผมก็จะมาดู กระดูกอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ควันขโมงเลยนะครับ ข้างในนะครับเป็น ลักษณะอย่างนี้นะครับมีตัวมาร่วมงานกันด้วยนะครับตอนนี้ก้ม จมูกลงดินแล้วนะครับ ตอนนี้เชื้อเพลิงกำลังจุดไป เรื่อยๆนะครับ ก็ตอนนี้ ปราศจากความโศกเศร้าไปแล้วนะครับ ถ้าผมเอาลงไปนะครับไม่นั้นมันก็หมดนะครับ วันต่อไปเดี๋ยวค่อยจ่ายบริการใหม่นะครับ โอเคนะครับก็ เผาจนดับเลยนะครับคลิปนี้ขออนุญาตไม่ตัดต่อก่อนนะครับ ร้อนไหมโอ้โห ร้อนเลยนะครับผู้ชม ก็ลมเย็นแล้วนะครับก็เผาไป ถ้านั้นเราก็ใส่ใบไม้ไปด้วยทีครับฉลาดให้มันได้เผาให้หมดหมดหมดไปเลย อ่ะ แล้วเราไปหยิบใบไม้มาก่อน แล้วก็ตั้งกล้องก็ มือถือระเบิดเลยนะครับแล้วก็เราจะหยิบใบไม้มาก่อน แล้วก็เราเอาไปใส่ เอาแบบไม้ไปไม้ไม้แห้งๆนะครับ นี่แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับผู้ชม ตอนนี้ก็เผาไปนะครับผู้ชม เอาใบไม้แห้งๆนะครับใส่ลงไป จนมันได้รู้นะครับว่ามันต้องเผา เราต้องดูความ ปลอดภัยด้วยนะครับ นะ โอเค ร้อนนะครับตรงนี้ นะ ร้อนมากๆเอาตายตายตาย ตาย ผ่านจากความโศกเศร้าไปแล้วนะครับหมาก็เดินอยู่นะครับนะครับโอเค ตอนนี้ก็กำลังเผาไปเรื่อยๆแล้วก็หยิบใบไม้ใส่นะครับ ตอนนี้เราลืมเอากระดาษมานะครับ โอ้โห ควันก็ โอเคนะครับ เอาไม้มาสักหน่อย แล้วเราเปิดดูออกเลยดีกว่านะครับ นี่เปิดตรงนี้เลย อ่ะข้างในก็ เฮ้ยกระดาษยังไม่ได้เอามาเลย ไม่ได้ถูกเผาอะไรเลย นี่ อ่า ก็มาเก็บกันใหม่บางที่จะมีเศษด้วยนะครับเศษเศษ พรุ่งนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่ โอ้ดูดิป้ายยังไม่ได้เผาเลยป้ายป้ายป้าย นี่นี่นี่ป้ายป้าย นี่ป้ายอยู่ตรงนี้ ป้ายเล็กนะ ให้มันเผากันต่อแล้วเราปิดตูนะครับ อ้าว สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย ร้อนจังเลย